กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนูกล้วยน้ำว้าต้ม มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็คือกล้วยน้ำว้าค่ะสำหรับวิธีการเลือกกล้วยนะคะ เราก็จะเลือกกล้วยที่เพิ่งสุกใหม่ๆนะคะ ให้สีเขียวของกล้วยเนี่ยเหลือเพียงนิดเดียวนะคะ เพราะว่าถ้ากล้วยสีเขียวมากเนี่ยกล้วยจะกวาดค่ะ แล้วก็เหลี่ยมของกล้วยนะคะ ก็จะเกือบหมดแล้วค่ะ ก็จะกลมเกือบหมดแล้วนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะตัดกล้วยออกมาเป็นลูกๆก่อนนะคะ เราก็จะตัดให้เขาเหลือตรงปลายสักเล็กน้อยนะคะ แล้วต่อมาเราก็นำเขามาล้างค่ะ ขั้นตอนวิธีการล้างกล้วยนะคะ เราก็จะนำเกลือนะคะ ใส่ลงไปในน้ำค่ะ ละลายให้เข้ากันดีนะคะสำหรับปริมาณเกลือนะคะ เราก็จะใช้เกลือเนี่ยตามปริมาณน้ำแล้วก็ปริมาณกล้วยค่ะ เราก็กะขนาดเอาวันนี้เราก็จะใช้ประมาณครึ่งถุงค่ะ พอเกลือละลายกับน้ำดีแล้วนะคะ เราก็จะนำกล้วยนะคะ มาล้างทีละลูกแบบนี้เลยค่ะ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือที่เหลือลงไปค่ะ เพื่อเวลาที่ต้มเนี่ยกล้วยจะได้ไม่ดำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็จะใช้ปริมาณน้ำนะคะ ให้พอดีกับกล้วยค่ะ ต่อมานะคะ ก็นำมาตั้งบนเตาค่ะ แล้วก็จุดไฟต้มกล้วยได้เลยค่ะ เราก็จะต้มกล้วยไปเรื่อยๆนะคะ จนกล้วยเขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการต้มกล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการต้มกล้วยน้ำว้าค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนำกล้วยน้ำว้านะคะ มาหั่นใส่จานนะคะ เป็นชิ้นๆค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะแกะกล้วยนะคะ แกะเปลือกออกให้หมดก่อนนะคะ อันนี้อาจจะร้อนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งออกจากเตาสักพักหนึ่งค่ะ แต่ถ้าทุกคนอยากจะหั่นให้ง่ายๆเนี่ยก็อาจจะต้องพักเขาไว้ก่อนนะคะ ให้เขาเย็นตัวแล้วค่อยมาหั่นได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าสีกล้วยเนี่ยเขาจะไม่ดำจนเกินไปนะคะ จะเป็นสีที่สวยกำลังดีค่ะ เท่านี้เราก็สามารถจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ